กลุ่มพัฒนาคุณภาพสินค้าปศุสัตว์ ผลการรายงานปฏิบัติงานประจำเดือนพฤษภาคม 2566 ลงพื้นที่ตรวจต่ออายุสถานที่จำหน่ายเนื้อสัตว์ ตามโครงการเนื้อสัตว์ปลอดภัยใส่ใจผู้บริโภคปศุสัตว์โอเค ณ บริษัทสยามแม็คโครจำกัดสาขาระนอง เลขที่ 86/9 หมู่ 2 ตำบลบางลิ้น อำเภอเมืองระนอง จังหวัดระนอง ลงพื้นที่ดำเนินการเก็บตัวอย่างเนื้อสัตว์จากโรงฆ่าสัตว์และสถานที่จำหน่ายที่ได้รับการรับรองตามโครงการเนื้อสัตว์ปลอดภัยใส่ใจผู้บริโภคปศุสัตว์โอเค เพื่อส่งตรวจเชื้อแบคทีเรียซัลโมเนลลา ยาปฏิชีวนะตกค้าง และสารเร่งเนื้อแดงทางห้องปฏิบัติการในพื้นที่จังหวัดระนอง วันที่ 9 พฤษภาคม 2566 นายราชัน มีน้อย รองผู้ว่าราชการจังหวัดระนองเป็นประธาน เปิดขบวนเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานตรวจสอบการลักลอบเข้าซากสัตว์ในพื้นที่จังหวัดระนอง พร้อมด้วยนายอนุรักษ์ ถาบุตร ปศุสัตว์จังหวัดระนอง อุตสาหกรรมจังหวัดระนอง พาณิชย์จังหวัดระนอง หัวหน้าด่านกักสัตว์ระนอง หัวหน้าด่านกักสัตว์ชุมพร หัวหน้าด่านกักสัตว์นครศรีธรรมราช หัวหน้าด่านกักสัตว์ตรัง หัวหน้าด่านกักสัตว์สมุย หัวหน้าด่านกักสัตว์ภูเก็ต และเจ้าหน้าที่สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดระนอง บูรณาการเข้าตรวจสอบห้องเย็นในพื้นที่จังหวัดระนองจำนวน 28 แห่ง เพื่อตรวจสอบการลักลอบนำซากสัตว์ วันที่ 9 พฤษภาคม 2566 ร่วมประชุมชี้แจงการขอรับใบอนุญาตเป็นผู้ผลิตสินค้าเกษตรตามมาตรฐานบังคับฟาร์มสุกร เพื่อเป็นการซักซ้อมความเข้าใจของเจ้าหน้าที่กรมปศุสัตว์ในพื้นที่ที่ฟาร์มสุกรที่เข้าข่ายมาตรฐานบังคับ ให้สามารถประชาสัมพันธ์และช่วยเหลือผู้ประกอบการฟาร์มสุกรได้อย่างถูกต้องผ่านการประชุมทางไกลผ่านจอภาพ ณ สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดระนอง วันที่ 11 พฤษภาคม 2566 สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดระนอง ร่วมกับเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลราชกรูด เจ้าหน้าที่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดระนอง และเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดระนอง ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องร้องเรียนฟาร์มสุกรส่งกลิ่นรบกวนประชาชนในพื้นที่หมู่ 1 ตำบลราชกรูด อำเภอเมืองระนอง จังหวัดระนอง วันที่ 15 พฤษภาคม 2566 แถลงข่าวการตรวจค้นซากสัตว์ลักลอบนำเข้าในพื้นที่จังหวัดระนอง ระหว่างวันที่ 9 ถึง 10 พฤษภาคม 2566 ผลการตรวจค้นไม่พบผู้กระทำความผิด ในรายการอันดามันวันนี้ สวท.ระนอง FM 107.25 เมกะเฮิรตซ์ วันที่ 18 พฤษภาคม 2566 สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดระนอง สำนักงานปศุสัตว์ อำเภอกระบุรี ร่วมปฏิบัติงานกับเจ้าหน้าที่สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดระนอง เจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอกระบุรี เจ้าหน้าที่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดระนอง และเจ้าหน้าที่อบต.ปากจั่น เข้าตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีข้อร้องเรียนกลิ่นจากการเลี้ยงสุกรในพื้นที่ตำบลปากจั่น อำเภอกระบุรี จังหวัดระนอง 28 พฤษภาคม 2566 ลงพื้นที่ตรวจติดตามการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับฟาร์มไก่เนื้อ ณ มาโนชฟาร์ม ตำบลกระบุรี อำเภอกระบุรี จังหวัดระนอง วันที่ 19 พฤษภาคม 2566 ตรวจประเมินโรงฆ่าสัตว์เทศบาลเมืองระนองประจำปี ครั้งที่ 2/2566 ณ โรงฆ่าสัตว์เทศบาลเมืองระนอง อำเภอเมืองระนอง จังหวัดระนอง วันที่ 22 พฤษภาคม 2566 ลงพื้นที่ตรวจติดตามสถานที่จำหน่ายเนื้อสัตว์ตามโครงการเนื้อสัตว์ปลอดภัยใส่ใจผู้บริโภค ปศุสัตว์โอเค ณ บริษัทดีฟาร์มฟู้ด รีเทลภาคใต้ จำกัด สาขาระนอง เลขที่ 210/21-22 ถนนท่าเมือง ตำบลเขานิเวศ อำเภอเมืองระนอง จังหวัดระนอง วันที่ 3 พฤษภาคม 2566 ปฏิบัติงานร่วมกับคณะทำงานตรวจประเมินโครงการร้านอาหารวัตถุดิบปลอดภัยเลือกใช้สินค้าคิว และโครงการส่งเสริมการบริโภคและเลือกใช้วัตถุดิบสินค้าคิว จังหวัดระนอง วันที่ 24 พฤษภาคม 2566 ลงพื้นที่ตรวจติดตามโครงการอาหารเสริมนมโรงเรียนภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 และให้คำแนะนำการเก็บรักษานม ณ โรงเรียนศรีอนุโนไทย และโรงเรียนเทศบาลวัดอุปนันทาราม อำเภอเมืองระนอง จังหวัดระนอง แผนงานเดือนมิถุนายน 2566 วันที่ 1 มิถุนายน 2566 ร่วมพิธีเปิดการจัดกิจกรรมวันนมโลกประจำปี 2566 ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ วันที่ 6 มิถุนายน 2566 ส่งตัวอย่างเนื้อสุกรและ ตัวอย่างไข่ไก่ วันที่ 7 มิถุนายน 2566 มีความประสงค์ตรวจต่ออายุบริษัทบิ๊กซี ซุปเปอร์เซ็นเตอร์ จำกัด มหาชน โครงการเนื้อสัตว์ปลอดภัยใส่ใจผู้บริโภค ปศุสัตว์โอเค วันที่ 8 มิถุนายน 2566 เข้าร่วมการประเมินผลการตรวจรับรอง ภายใต้โครงการร้านอาหารวัตถุดิบปลอดภัยใช้สินค้าคิว และโครงการส่งเสริมการบริโภคและการใช้วัตถุดิบสินค้าคิว จังหวัดระนอง ครั้งที่ 1/2566 วันที่ 13 มิถุนายน 2566 ตรวจติดตามโครงการอาหารเสริมนมโรงเรียน ณ อำเภอกระบุรี และอำเภอละอุ่น วันที่ 15 มิถุนายน 2566 ตรวจติดตามโครงการอาหารเสริมนมโรงเรียน ณ อำเภอกะเปอร์ และอำเภอสุขสำราญ